ขอเชิญ ท่านชนกจันทาทองครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวชนกจันทาทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดหนองคายเขตสองจากพรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ดิฉันร่วมอภิปรายเพื่อสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ท่านประธานคะตลอด ยี่สิบสาม ปีที่ผ่านมาค่ะตั้งแต่พรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนจนเป็นพรรคเพื่อไทยค่ะมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยนั้นยืนอยู่บนพื้นฐานและหลักความเชื่อที่พรรคของเรายึดมั่นมาโดยตลอดค่ะนั่นคือความเชื่อที่มีต่อศักยภาพของประชาชนและก็ผู้ประกอบการไทยเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่านโยบายนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยในทุกยุคทุกสมัยนั้นจะมีหลักการง่ายๆค่ะเราต้องการเพียงแค่จะสร้างรายได้ลดรายจ่ายและขยายโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยบาทหนึ่งนักเรียนหนึ่งแท็บเล็ตจากนโยบายเรือธงในอดีตที่ดิฉันได้ยกตัวอย่างข้างต้นไปนะคะจะเห็นได้ว่ารัฐมีหน้าที่เหมือนเพื่อนคู่คิดที่คอยช่วยเหลือและสนับสนุนเพียงเท่านั้นค่ะพรรคเพื่อไทยเชื่อเสมอว่ารัฐบาลมีหน้าที่สนับสนุนประชาชนและก็ผู้ประกอบการให้เติบโตอย่างแข็งแรงเพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศเพราะฉะนั้นนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตค่ะของพรรคเพื่อไทยหากไม่รู้จักเราจริงนะคะก็จะคิดว่าพรรคเพื่อไทยนั้นนำเงินมาแจกพี่น้องประชาชนแต่จากหลักความคิดและความเชื่อข้างต้นที่ดิฉันได้กล่าวมาวัตถุประสงค์หลักของนโยบายนี้ค่ะเราต้องการกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายตั้งแต่ภาคประชาชนภาคธุรกิจ ดังนั้นค่ะการกระจายตัวเนี่ยค่ะเราต้องการให้ประเทศนั้นเคลื่อนตัวให้หลุดพ้นจากหล่มวิกฤตเศรษฐกิจที่ยาวนานเกือบครึ่งศตวรรษ การกระจายทุนและโอกาสให้ประชาชนกว่าห้าสิบล้านคนนั้นจึงเป็นเสมือนการรดน้ำให้กับต้นไม้ที่รากซึ่งต้นไม้นั้นก็เปรียบเหมือนประเทศไทยค่ะแล้วในที่สุดน้ำและก็สารอาหารที่เราเติมลงไปให้กับต้นไม้ใหญ่ก็จะเติบโตอีกครั้งหลังจากแห้งแล้งมาเกือบสิบปีค่ะ ท่านประธานคะจากที่เพื่อนสมาชิกได้กล่าวมาและอภิปรายมาก่อนดิฉันค่ะนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบทั่วหน้านั้นไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะแล้วก็จริงๆแล้วหลายๆประเทศก็เลือกที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยในลักษณะโมเดลนี้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือประเทศญี่ปุ่นค่ะ รัฐบาลเพื่อไทยเรามีประสบการณ์ค่ะเราเรียนรู้วิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจจากประเทศอื่นๆบวกกับนะคะเทคโนโลยีที่ใหม่เอาสองตัวนี้มารวมกันค่ะแล้วเราต้องการที่จะ ผลลัพธ์ที่เราอยากได้คือการใช้ภาษีของพี่น้องประชาชนให้เกิดความคุ้มค่าและก็ประสิทธิภาพมากที่สุดสุดท้ายค่ะความคาดหวังที่รัฐบาลเพื่อไทยต้องการนั้นเราต้องการให้เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจและยิ่งจำนวนรอบของการส่งผ่านเงินไปหาประชาชนและผู้ประกอบการยิ่งมากเท่าไหร่ การกระตุ้นเศรษฐกิจก็ยิ่งจะมีขนาดมหึมามากเท่านั้นค่ะ ซึ่งนอกจากที่ดิฉันได้กล่าวมานะคะรัฐบาลเพื่อไทยยังออกเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกสามข้อค่ะเพื่อให้การใช้ภาษีของพี่น้องประชาชนนั้นเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเงื่อนไขข้อแรกค่ะ กำหนดรายชื่อสิ่งของต้องห้ามความหมายอะค่ะหมายถึงว่าไม่ใช่ว่านโยบายดิจิตอลวอลเล็ตจะใช้ได้กับซื้อของกับได้ทุกเรื่อง นโยบายดิจิตอลวอลเล็ตนั้นค่ะเราทำภายใต้หลักคิดที่ว่า ให้นำเงินนั้นไปใช้จ่าย ห้ามเก็บออมห้ามใช้หนี้ ห้ามซื้อสิ่งของที่ทำลายสุขภาพห้ามซื้อสิ่งของที่ไม่กระตุ้นเศรษฐกิจห้ามซื้อสิ่งของที่ไม่ได้ผลิตในเมืองไทยยกตัวอย่างเช่นค่ะ ห้ามเก็บออมก็คือห้ามนำเงินนี้นี่ไปซื้อยกตัวอย่างเช่นซื้อฉลากออมสิน ห้ามนำเงินไปใช้หนี้ก็คือห้ามนำเงินดิจิตอลวอลเล็ตนั้นไปใช้หนี้เงินกู้ตามสถาบันการเงินต่างๆห้ามซื้อสิ่งของที่ทำลายสุขภาพยกตัวอย่างเช่นเหล้าไวน์บุหรี่ ห้ามซื้อสิ่งของชิ้นใหญ่ ที่ไม่ทำให้เศรษฐกิจนั้นเกิดการกระตุ้นยกตัวอย่างเช่นรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้า ห้ามซื้อสิ่งของที่ผลิตออกมาจากต่างประเทศ เหตุผลนี้ค่ะคือเราต้องการให้มีการผลิตในประเทศไทยมีการหมุนเวียนเงินในประเทศไทยยกตัวอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือค่ะ จากที่ดิฉันได้ยกตัวอย่างข้างต้นเนี่ยค่ะในสิ่งของต้องห้ามที่ห้ามซื้อรัฐบาลเพื่อไทยต้องการให้เกิดการกระจายตัวของการเติบโตการบริโภคโดยเร็วซึ่งตรงกับวัตถุประสงค์ที่ว่าการรดน้ำที่รากให้ตรงจุดนั่นเอง เงื่อนไขนี้ค่ะดิฉันเห็นเพื่อนสมาชิกอภิปรายตั้งแต่เช้าถึงลักษณะสิ่งของต้องห้ามนี่เป็นเหตุผลค่ะว่าทำไมรัฐบาลถึงจะต้องออกเงื่อนไขเรื่องนี้ค่ะ เงื่อนไขข้อที่สองค่ะหมุนเงินกี่รอบจึงจะสามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้ เมื่อเรารดน้ำให้ถูกจุดที่รากแล้วค่ะเราก็ต้องการให้ดินนั้นมีความชุ่มน้ำสามารถกักเก็บน้ำไว้ได้นานเช่นเช่นเดียวกันค่ะเมื่อเราเติมเงินดิจิตอลให้กับประชาชนได้ใช้จ่ายแล้วเราต้องการให้เงินดิจิตอลนี้ค่ะอยู่ในระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนให้ได้นานและก็มากที่สุดยกตัวอย่างเช่นกันค่ะเพื่อนสมาชิกจะได้เห็นภาพได้ชัดเจน มีประชาชนค่ะต้องการซื้อหม้อขายหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะประชาชนก็เอาเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยไปซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยวที่ร้านค้า ร้านค้าก็เอาเงินตัวเดิมเนี่ยค่ะที่ได้จากประชาชนเนี่ยไปซื้อวัตถุดิบจากโรงงานเป็นหม้อเพื่อเอามาขายก๋วยเตี๋ยวโรงงานเมื่อได้รับเงินดิจิตอลตัวนี้แล้วก็นำเงินตัวเดียวกันเนี่ยค่ะไปจ่ายค่าแรงคนงานคนงานเมื่อได้รับค่าจ้างแล้วค่ะก็นำเงินตัวนี้ไปซื้อกาแฟไปใช้จ่ายร้านขายกาแฟก็นำเงินตัวนี้ค่ะไปซื้อวัตถุดิบเพื่อที่จะเอากาแฟมาขายเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ดิฉันยกตัวอย่างให้เห็นภาพว่าทำไมรัฐบาลจะต้องกำหนดเงื่อนไข ให้เงินมันหมุนอยู่ในระบบหมุนแล้วหมุนอีกหมุนจากประชาชนไปร้านค้าจากร้านค้าไปโรงงานจากโรงงานไปที่ลูกจ้างจากลูกจ้างไปร้านกาแฟยังไม่พอค่ะร้านกาแฟยังไปซื้อวัตถุดิบต่อหมุนแล้วหมุนเล่าหมุนแล้วหมุนเล่ายิ่งนะคะเงินยังหมุนเวียนต่อเนื่องและยิ่งผ่านมือไปเรื่อยๆก็จะยิ่งทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลว่าทำไมรัฐบาลเพื่อไทยถึงเลือกใช้เทคโนโลยีใหม่มาปรับใช้ในการส่งมอบ นโยบายดิจิตอลวอลเล็ตทำไมส่งมอบเงินเป็นดิจิตอลทำไมถึงไม่เลือกส่งมอบเงินเป็นระบบเงินสดเพราะเราต้องการให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับระบบเศรษฐกิจและประชาชนจากฐานรากจริงๆค่ะ เงื่อนไขที่สามนะคะก็คือการกำหนดพื้นที่การใช้จ่ายภายในอำเภอ ภายในอำเภอตามทะเบียนบ้านที่เรามีชื่ออยู่เราต้องการให้เม็ดเงินที่เราใส่เข้าไปนะคะกระจายตัวไม่กระจุกตัวอยู่ตามเมืองใหญ่นะคะไม่กระจุกตัวอยู่ตามเมืองหลวงเพราะเราต้องการให้เศรษฐกิจชุมชนนั้นขับเคลื่อนกระเพื่อมไปสู่เศรษฐกิจภาพใหญ่ นะคะกระเพื่อมจากระดับหมู่บ้านไประดับตำบลไประดับอำเภอไประดับจังหวัดสุดท้ายแล้วเศรษฐกิจในภาพประเทศไทยนั้น มีการกระจายตัวในทั่วประเทศค่ะ จากที่ท่านได้กล่าวมาทั้งสามเงื่อนไขเนี่ยค่ะเป็นเงื่อนไขที่รัฐบาลเราต้องการให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดมาดูตัวเลขการคาดการณ์ทางเศรษฐกิจกันค่ะว่ามีนโยบายแล้วกำหนดเงื่อนไขในการใช้แล้วตัวเลขทางเศรษฐกิจเป็นอย่างไรบ้างตัวเลขแรกนะคะมาจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งตัวเลขนี้นะคะก็มีเพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปล่วงหน้าแล้วว่าจำนวนตัวเลขทางเศรษฐกิจจริงของสำนักสำนักงานสภาพัฒน์นั้นเมื่อคิดตัวเลขรวมผลกระทบทางเศรษฐกิจการใช้จ่ายของประชากรทั้งสิบกลุ่มแล้วจะเห็นว่านะคะมูลค่าทางขอสไลด์ถัดไปเลยค่ะเมื่อเราอัดฉีดเงินเข้าไปค่ะสุดท้ายแล้วค่ะ มูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ย กระทบนะคะหมุนเงินกลับมาได้มากถึง ห้าจุดเก้าหก แสนล้านบาทซึ่งคิดเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเก้า เท่ากับเงินที่รัฐบาลอัดฉีดเข้าไปรัฐบาลอัดฉีดไปเพียง ห้าแสนล้านแต่เราได้กลับมามากถึง ห้าจุ จุดหกเก้า เก้าหก ล้านแสนล้านบาทค่ะแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากแล้วนะคะแต่จริงๆแล้วตัวเลขที่ทุกท่านเห็นในตอนนี้ค่ะมันเป็นตัวเลขที่คาดการณ์ก่อนที่จะกำหนดเงื่อนไขการใช้เงินมาอีกสามข้อก็คือหนึ่งรายชื่อสินค้าต้องห้ามสองก็คือจำนวนเงินที่ต้องหมุนในระบบแล้วก็สามการกำหนดพื้นที่ในการใช้มาดูตัวเลขของกระทรวงการคลังบ้างนะคะกระทรวงการคลังนั้นค่ะ คาดการณ์ว่าหากนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตนั้น ออกมาใช้แล้วจะทำให้ จี ดี พี ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายได้ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในปีนี้เลยค่ะจะเพิ่มสูงขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีถัดไปคือปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะทำให้ จี ดี พี ของประเทศเพิ่มสูงขึ้นถึง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งตัวเลขประมาณการที่ดิฉันกล่าวมาของกระทรวงการคลังเช่นกันค่ะเป็นตัวเลขประมาณการที่ก่อนจะกำหนดเงื่อนไขในการมีการซื้อสินค้าต้องห้าม จำนวนรอบเงินที่หมุนแล้วก็พื้นที่ที่จะใช้นะคะสุดท้ายค่ะดิฉันก็คาดหวังว่าหากภาคประชาชนภาคธุรกิจและก็รัฐบาลร่วมมือกันค่ะทำให้นโยบายดิจิตอลนั้นสำเร็จนั้นก็จะช่วยผลักดันให้ จี ดี พี ของประเทศไทยนั้น มีการเติบโตได้เต็มศักยภาพถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านพิชัยได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะคะและดิฉันก็หวังค่ะว่านี่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเศรษฐกิจเพื่อที่จะนำพาประเทศให้ไปไกลกว่าศักยภาพที่มีอยู่ในตอนนี้สู่เป้าหมายการเติบโต จี ดี พี มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่รัฐบาลเราได้คาดหวังเอาไว้ค่ะ ท่านประธานคะตั้งแต่ดิฉันรณรงค์หาเสียงเลือกตั้ง ด้วยนโยบายดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบจนถึงวันนี้ค่ะพี่น้องประชาชนรอคอยอย่างมีความหวังจากที่ดิฉันได้อภิปรายมาทั้งหมดนอกจากว่าจะทำนโยบายนี้จะทำให้เศรษฐกิจนั้นเกิดพายุหมุนหมุนแล้วหมุนเล่าแล้วเรายังสอนให้พี่น้องประชาชนนั้นวางแผนการใช้เงินด้วยค่ะ หลายครอบครัวนะคะ มีครอบมีประชาประชาชนอายุตั้งแต่สิบหกปีจนถึงผู้สูงอายุรวมตัวกันแล้วได้ห้าคนบ้างหกคนบ้างเจ็ดคนบ้างเขารวมตัวกันเพราะคาดหวังค่ะว่าครอบครัวของเขานั้นจะได้มีเงิน ห้าหมื่น บาท หกหมื่น บาท เจ็ดหมื่น บาทเกิดการวางแผนค่ะว่าเงินตัวนี้เขาจะเอาไปทำอะไรบางครอบครัวอยากเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวบางครอบครัววางแผนกันว่าอยากจะเอาเงินตัวนี้ไปซื้ออุปกรณ์การเกษตรเพื่อใช้ในฤดูการผลิตหน้าบางครอบครัวจะนำเงินตัวนี้ซื้อปุ๋ยเก็บไว้ใช้ค่ะดิฉันก็ขอส่งกำลังใจถึงรัฐบาลเพื่อไทยและท่านนายกเศรษฐาทวีสินนักบริหารมืออาชีพจากพรรคเพื่อไทยค่ะขอให้ทำลงมือทำนโยบายนี้ให้สำเร็จนะคะสุดท้ายค่ะ สิ่งที่ดิฉันได้กล่าวมาทั้งหมดนี้ค่ะ หมายความว่าสิ่งที่ดิจิทัลวอลเล็ตให้กับสังคมไทยนั้นก็คือการเพิ่มความสามารถในการเติบโตตามศักยภาพของเราที่ควรจะเป็นที่ผ่านมาประเทศไทยประเมินการเติบโตของเศรษฐกิจไว้สูงกว่าที่ทำได้จริง นั่นหมายความว่าเรายังไม่สามารถเติบโตได้เท่าที่ควรทำได้ต่ำกว่าศักยภาพที่มีซึ่งมันก็นำมาสู่ปัญหาแล้วก็วิกฤตต่างๆจากที่เพื่อนสมาชิกจากพรรคเพื่อไทยได้อภิปรายมาก่อนหน้าดิฉันแล้วและนั่นค่ะมันก็ยังหมายความอีกว่าเรานั้นไม่สามารถที่จะขังตัวเองไว้ในกรอบเดิมๆเราต้องหาทางเลือกใหม่ความเป็นไปได้ใหม่ค่ะ เพื่อการเติบโตอย่างเต็มศักยภาพเพื่อคุณภาพที่ดีขึ้นของพี่น้องประชาชนเพื่อขีดความสามารถของคนไทยนั่นเองค่ะขอบพระคุณค่ะท่านประธาน